วิเคราะห์บอลเต็งทีเด็ดบอลสเต็ปสามประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกแปด ใครอยากเจี๊ยบมากกว่าเจ๊งอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงเอาไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดของดีทีเด็ดประจำวัน ขอแสดงความยินดีกับคนที่อยู่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานบวกกันไปจุกๆเลยฮะ ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ป สอง สาม สี่ ป๋าเจมส์รับประกันได้ว่าอิ่มกันไปทั่วหน้าฮะ ใครที่ยังไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี อย่าพลาดนะฮะ ทักทายป๋าเจมมาได้ที่ ไลน์ แอท เจ เอ็ม แปดแปด หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับ เอาวันนี้ก็มี สาม คู่ สาม ลีกให้ทุกท่านคอยเลือกชม หรือว่าจะตัดไปเล่นเป็นบอลเต็งบอลเดี่ยวก็ได้นะฮะ ป๋าเจมส์คัดมาไว้ให้แล้ว สาม คู่ สาม ลีก เน้นๆฮะ คู่แรกก็จะเป็นฮัมมาบี้เปิดบ้านพบกันมาเยือนของฮามสตัด คู่นี้จะเตะกันตอน สองทุ่มตรงบ้านเราครับ คู่ที่สองเป็นบอลอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด ครับ บอลเยอรมัน ยู ยี่สิบเอ็ด นะฮะ คู่นี้จะเตะกันที่สโลวาเกีย สนามกลาง ณ เวลาตีสองตรงบ้านเราครับ และคู่สุดท้ายก็เป็นโรเซนบอกกับไวกิ้งนะฮะ จะเตะกัน ห้าทุ่มตรงบ้านเราครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูสถิติของคู่แรกกันเลยฮะ จากการพบกันมา สิบ ครั้งล่าสุด ฮัมมาบี้ชนะไป สาม เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ไป สาม ต้องบอกว่าคู่นี้ไม่มีใครเหลื่อมล้ำกันฮะ โดยนัดล่าสุดฮัมมาบี้เปิดบ้านชนะฮามสตัดไป หนึ่งศูนย์ และเกมก่อนหน้านั้นฮามสตัดในบ้านก็ชนะฮัมมาบี้มา สองประตูต่อหนึ่งเช่นกันฮะ แล้วก็จะเสมอกัน สี่ ครั้ง โอ้โห ต้องบอกว่าไม่มีใครเหลื่อมล้ำกันจริงๆฮะ คู่นี้ค่อนข้างสูสีมาก แต่ทำไมวันนี้ราคาต่อกันเยอะขนาดนี้ เราต้องมาดูกันอีกทีครับ ฮัมมาบี้ ห้า นัดโดยรวมครับ ชนะไปถึง สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ฮะ บอกว่าฟอร์มค่อนข้างดีครับ สำหรับปีนี้ต้นฤดูกาลของฮัมมาบี้ โดยนัดล่าสุดเป็นเกมกระชับมิตรชนะฮานิจี้อะไรเนี่ย ประเทศไหนบอฮูเดอร์ ถล่มไปถึง แปดสาม และนัดก่อนหน้านั้นในลีกไปเยือน เอฟ บอก อยู่อันดับ สาม ด้วยนะฮะ ชนะมา สองประตูต่อศูนย์ โอ้โห ไร้กาจมาก และชนะเดเกฟอร์ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ที่จะมีแพ้ก็แพ้มอลบี้ ซึ่งผู้เป็นที่หนึ่งของตารางเป็น หนึ่งประตูต่อสอง อ่ะ ทีนี้อยากให้ดูความร้อนแรงของฮัมมาบี้ สิบ นัดครับ ดูเดี๋ยวฮะ แพ้ไปแค่นัดเดียวเอง ซึ่งก็แพ้ให้กับจ่าฝูงอย่างเมาบี้ไปนั่นเอง นอกนั้นพี่แกชนะกับเสมอมาทั้งนั้นเลย ส่วนการเล่นในบ้านของเขานั้นจะเป็นยังไงบ้างฮะ ต้องบอกว่าดีค่อนข้างไม่แพ้กันฮะ ห้านัดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง โอ้โห ปีนี้น่ากลัวจริงครับฮามาบี้ แต่จะเป็นแค่ต้นฤดูกาลหรือเปล่า อันนี้ป๋าเจมบ่ทราบเด้อ โดย นั้นในในลีกนัดล่าสุดฮะชนะเดเกฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ และแพ้เมาบี้ไป หนึ่งสอง และชนะซิริอุสไป สาม ประตูต่อ สอง ครับ ส่วนผู้ผู้มาเยือนจะเป็นยังไงบ้างเรามาชมกันครับ ฮามสตาร์ทห้านัดโดยรวมครับ ชนะไปเพียงแค่ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม ต้องบอกว่าฟอร์มของฮามสตาร์ทนั้นปีนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยฮะ มีชนะเกมสุดท้ายในบ้าน ให้กับชนะเยอร์กาเด้นไป หนึ่งศูนย์ ครับ นอกนั้นพี่แกแพ้ล้วนเลยแพ้ เอฟ บอกในบ้าน หนึ่งสี่ ไปเยือนมาโม่โดนมา สาม ตุง เปิดบ้านโดนเตเกบอก ให้โกเตบอกไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม ฮะ ส่วนการเล่นทีมเยือนของเขานั้นก็ต้องบอกว่าย่ำแย่ไม่แพ้กันฮะ ห้า นัดครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง Not good โดยเกมเดียวที่เขาชนะนั้นก็ชนะบอมบอมจาคาน่า ไปเยือนกดมา หนึ่งตุงครับผม แหมดูเหมือนจะดีแต่ที่เหลือเละเทะเลยครับ ทีนี้เรามาดูตารางคะแนนของเขากันหน่อยฮะ ฮัมมาบี้ครับ เจ้าบ้านอยู่อันดับสอง แข่ง สิบสาม ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ สอง ยิง ยี่สิบสาม เสีย เก้า มีแต้มอยู่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ส่วนผู้มาเยือนฮะอยู่อันดับ สิบสอง แข่งน้อยกว่า หนึ่ง ฮะ สิบสอง ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด ยิง สิบเอ็ด เสีย ยี่สิบห้า คะแนนรวมอยู่ สิบสาม แล้วก็เสียประตูเยอะที่สุดในลีกด้วยนะฮะ เสียไปถึง ยี่สิบห้า ประตู ทีนี้เรามาดูทิศทางการไหลของน้ำกันบ้างนะฮะ ราคาเปิดมาก่อนหน้านี้ครับ มีราคาที่หนึ่งฮะ ลูกครึ่ง ราคาที่สองครับ ลูกครึ่งควบสองฮะ ถ้าเป็นลูกครึ่งควบสอง ราคาจะมาอยู่ฝั่งเยือนซะส่วนใหญ่ครับ แต่ถ้าเป็นลูก ขออภัย ถ้าเป็นลูกครึ่งครับ ราคาจะมาอยู่ทางเจ้าบ้าน ไม่เสมอไป เอ๊ะ ยังไงกันแน่ คู่นี้ ถึงว่าราคามัน มันผิดเพี้ยนไปนิดๆหน่อยๆ เพราะว่าหลัก อ่า head to head นั้นค่อนข้างสูสีกันมากๆครับ แต่ปีนี้ โอ้โห ฮัมมาบี้มาดีจึงต่อโหดขนาดนี้ แต่จะชนะถึงหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะฮะ อ่ะ เรามาดูราคาณวันนี้ครับ ลูกครึ่งครบสองไม่มีแล้วครับ เหลือราคาเดียวคือลูกครึ่ง ขาว ประมาณนี้หรือบวกสิบก็มีนะครับ แต่ที่สำคัญคือน้ำจะอยู่ฝั่งเจ้าบ้านทั้งนั้นเลย ลูกครึ่ง เนี่ยฮะ จะมีบวกสิบอยู่สองสำนัก อีกแปดสำนักนั้นอยู่ลูกครึ่งขาวครับ ก็สรุปง่ายๆก็คือบ่อลูกครึ่งขาว น้ำจะอยู่ทางฮามาบี้นั่นเองนะฮะ ทีนี้เรามาดูเรทราคาหน้างานกันบ้างครับ เนี่ยฮะ ตรงกันเห็นไหมฮะ ฮามาบี้ต่อลูกครึ่งขาว แล้วก็มีลูกครึ่งควบสองลบห้าครับ ส่วนลูกควบนั้นน้ำง่อยมากฮะ ได้อยู่หกสิบหกบาทนั่นเองครับ จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ ป๋าเจมส์คาดว่าวันนี้ฮามาบี้ฮะ จะเปิดบ้านชนะฮัมสตัดอย่างแน่นอนครับ มารอลุ้นเม็ดสองเอานั่นเอง ดูจากราคาตรงนี้ก็เห็นแล้วฮะว่าขี้หมูขี้หมามีแน่ฮะ มีแน่ หนึ่งเมล็ดครับ แม้ว่า head to head จะไม่ค่อยเป็นใจให้ฮัมมาบี้ดูเหมือนจะชนะเยอะขนาดนี้ แต่ว่าปีนี้ฮะฮัมมาบี้ค่อนข้างดีมากครับ ทั้งในบ้านทั้งทั้งเยือน สิบ เกม แพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเกมเองนะฮะ แล้วเวลายิงขาดก็ยิงขาดเลย นั่นมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาต้องต่อขนาดว่าลูกครึ่งน้ำขาว แต่เขาจะทำได้หรือเปล่า อันนี้ป๋าเจไม่แน่ใจ แต่เอาล่ะดูเราดูประวัติของเขาแล้ว แล้วดู อ่า การไหลของทิศทางน้ำและราคาส่วนกลางตรงนี้เราดูแล้วยังไงก็ต้องเทใจไปทางฮัมมาบี้ฮะ กัดฟันลองไม่ลงจริงๆครับ เพราะฮัมสตัดนั้นไม่สู้ดีนะ เกมเยือนนั้นห่วยจริงๆครับ ชนะแค่เกมเดียวจากห้านัด แล้วเวลาโดนนี่โดน โอ้โห กระจายเลย แล้วเขาก็เป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในลีกด้วยซ้ำนะครับ คู่นี้ยัง ยังไงก็ขอให้กัดฟันอยู่ต่อไปฮะ ต่อฮัมมาบี้ เอาลูกครึ่งเลย ลูกครึ่งขาวไป ลูกควบแล้วมันน้ำง่อยเกินไป ป๋าเจมรับไม่ค่อยได้นะฮะ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ชอบฮัมมาบี้กดหนึ่งครับ ชอบฮัมสัตกดสองฮะ หรือใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวคู่นี้หรือมีทีเด็ดอยากจะนำเสนอ พิมพ์ลงมาได้ในคอมเมนต์นะฮะ ป๋าเจมฝากขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่ทุกคนแบ่งปันให้เพื่อนๆ ส่วนใครอยากได้ทีเด็ดมากกว่าคู่ที่ป๋าเจมสรุปมาให้นี้ ทักทายป๋าเจมมาได้ครับที่ ไลน์ แอด เจ เอ เอ็ม แปดแปด หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันฮะ ป๋าเจมจะพาเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ในกลุ่ม วี ไอ พี นั้นมีเหล่าเซียนหลายๆท่านที่คอยเสิร์ฟทีเด็ดให้กัน แม่นค่อนข้างชัวร์มากกว่าเสียดีกว่าเอาเงี้ย อย่างคอนเซปต์ป๋าเจมเลย เจี๊ยะมากกว่าเจ๊ง สถิติก็บวกกันไปทุกวันนะฮะ บางวันมาก บางวันน้อย แต่บวกทุกวันครับ ทีนี้เรามาดูบอลเต็งคู่สองกันบ้างครับ คู่นี้จะเตะกันตอนตีสองตรงบ้านเราฮะ เป็นสนามกลางอังกฤษจะพบกับเยอรมัน ในนัดชิงแล้วนะฮะ ชิงชนะเลิศ ยูฟ่า ยู ยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูสถิติของเขาทั้งคู่กันเลยฮะ สิบ นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมา อังกฤษชนะไปได้เพียงแค่สามฮะ เสมอสอง และแพ้ไปถึงห้า ต้องบอกว่าเยอรมันค่อนข้างเหนือกว่า ชัดเจนครับ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ฮะ เพราะ เพราะว่าหลังๆนี้ เยอร อ่า มีแมตช์สุดท้ายเนี่ยที่เยอรมันชนะอังกฤษในสนามกลาง สองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็แพ้อังกฤษ สอง นัดติดกันเลยนะฮะ ด้วยประตู สองศูนย์ กับ สามหนึ่ง แต่ว่าปีนี้ฮะ จะเป็นยังไง อันนี้ไม่ทราบดี แต่ว่าเรามาดูฟอร์มการเล่นของอังกฤษก่อนฮะ สิบ นัดล่าสุดครับ อังกฤษฟอร์มดีมากครับ ชนะไปถึง ห้า เสมอ สาม แพ้ไปเพียงแค่ สอง โดย สอง นัดล่าสุดที่เขาชนะก็ชนะให้ฮอลแลนด์ไป สองหนึ่ง ฮะ แล้วไปเยือน อ่า ไม่ใช่ไปเยือนสิ เขาเล่นสนามกลางอยู่แล้ว ชนะสเปน สามประตูต่อหนึ่ง โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ แล้วก็แพ้เยอรมันอย่างที่บอกไป หนึ่งประตูต่อสอง ส่วนเกมในบ้านนั้นคงไม่ต้องไปดูเพราะว่าเขาเตะกันที่สนามกลาง ปีนี้เตะกันที่สโลวาเกียนะฮะ อ่ะ ฟอร์มของเยอรมนีเป็นไงบ้างฮะ สิบ นัดล่าสุดครับ ชนะ เจ็ด เสมอ สาม ต้องบอกว่าเป็นทีมไร้ลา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 เลยนะฮะ ต้องบอกโอ้โห ปีนี้เยอรมันโหดรัสเซียจริงๆ ดูเลยฮะ ชนะฝรั่งเศสไปสามตุงเลย มีมาเสมออิตาลีแบบงงๆ โดยที่อิตาลีโดนสองใบแดงไป สองประตูต่อสองครับ นอกนั้นชนะอังกฤษ สองหนึ่ง ชนะเช็ก สี่สอง ชนะสโลวาเนีย สามประตูต่อศูนย์ ทีนี้เรามาดูว่าเขาเข้าชิงด้วยคะแนนอะไรยังไงกันบ้าง อังกฤษกับเยอรมันฮะอยู่ในลีกเดียวกันครับ โดยเยอรมันนั้นเป็นที่หนึ่งฮะ แข่งสาม ชนะสามเลยยิงเก้าเสียสาม มีเก้าคะแนนเต็มครับ ส่วนอังกฤษแข่งสาม ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสี่เสียสาม มีคะแนนสี่คะแนน ทีนี้เรามาดูทิศทางการไหลของน้ำกันบ้างฮะ ราคาเปิดมาที่ ราคาแรกฮะอยู่ที่เสมอ ราคาที่สองมีปอปอครับ ถ้าปอปอน้ำจะอยู่ฝั่ง อันนี้นะฮะ ปอปอน้ำจะอยู่ฝั่ง เยอรมันซะส่วนใหญ่ครับ แต่ถ้าราคาเสมอน้ำจะอยู่ฝั่งอังกฤษฮะ นั่นก็แปลว่าตรงนี้ณตอนนี้ดูเหมือนอังกฤษจะต่อเสมอ แล้วก็ราคาปัจจุบันฮะ ตอนนี้ไหลมาอยู่ที่เสมอทุกสำนักครับ ไม่มีปอแล้วฮะ แต่ณปัจจุบันครับ น้ำค่อนข้างเทมา โอเค ก่อนหน้านี้ อังกฤษต่อเสมอ แต่ณปัจจุบันครับ น้ำไหลมาทางอยู่เยอรมันต่อแล้วครับ เห็นไหมฮะ ส่วนใหญ่ ที่วงให้คือฝั่งฝั่งที่เป็นต่อน้ำนะฮะ อันนี้เสมอเสมอไม่เป็นไร อันนี้เสมอเสมอ โอเค นี่ ดูเดี๋ยวฮะ อยู่อยู่ฝั่งอังกฤษ หนึ่ง สอง สองสำนักนอกนั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสำนักนี้จะอยู่ทางฝั่งเยอรมันให้เป็นฝั่งต่อเสมอขาวนั่นเองนะครับ แล้วอ่าเรทราคาหน้างานเป็นไงบ้างครับ เรามาชมกันฮะ โอเค ตามอย่างที่บอกเลยฮะ ตอนนี้ราคา ค่อนข้างเอ็นเอียงมาทางอยู่เยอรมัน ต่อเสมอ เยอรมันต่อ เสมอขาว จากฟอร์มการเล่นของทั้งคู่นั้นต้องบอกว่าเยอรมันค่อนข้างเหนือกว่า อังกฤษ จะพูดว่าเหนือกว่าอังกฤษไม่ได้ อ่า จะพูดไงดี เยอรมันดูดีกว่าอังกฤษนั่นเองฮะ เพราะฉะนั้นน้ำค่อนข้างเอ็นเอียงมาอยู่ทางฝั่งเยอรมันซะมากกว่าครับ แต่ จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ ป๋าเจมส์คาดว่าเนี่ยเป็นบอล อ่า เป็นบอลเกมเดียวฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ และป๋าเจมส์คิดว่าคู่นี้น่าจะออกเสมอ สัก ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเกิด ก็ต้องหาผู้ อ่า พูดไง ต้อง ถ้าจะต้องหาผู้ชนะ ก็น่าจะเป็นฝั่งเยอรมันดูดีมีภาษีมากกว่านิดๆนะฮะ อ่า อย่างนี้ดีกว่า ป๋าเจมส์สรุปให้ สำหรับใครที่ต้องการกินเยอะๆ สายโลภนะฮะ พูดตรงๆสายโลภ ให้แทงเสมอได้เลยฮะ น้ำน่าจะอยู่ประมาณสามกว่า อ่านี่ไง แทงห้อยหนึ่งจ่ายสามห้อยกว่า อันนี้ค่อนข้างสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะอย่างนั้น ส่วนอีก ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นฝั่งอังกฤษ อังกฤษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิด ใคร โลภน้อยหน่อย แต่ต้องการเปอร์เซ็นต์ที่มากขึ้น เยอรมันน่าจะอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จากใครจะเลือกอันไหนป๋าเจไม่ทราบแต่สำหรับป๋าเจป๋าเจมองว่าน่าจะต้องอยู่เยอรมันครับถ้าจะต้องหาผู้ชนะนะถ้าเสมอไม่เสียตังค์แต่ถ้าเกิดแทงเสมอได้ สามจุดสี่ห้า นี้แล้วไม่ออกเสมออันนี้เสียตังค์นะฮะแล้วถ้ามันเด้งมาอยู่ฝั่งเยอรมันเสียสิครับอันนี้บอดีเด้ออันนี้คือทางเลือกของป๋าเจมที่ป๋าเจมสรุปให้ฟังนะฮะใครคิดเห็นยังไงกันบ้างครับชอบอังกฤษกดสามครับชอบเยอรมันกดสี่แต่ป๋าเจมกดสี่นะฮะเช่นเคยให้ใครยังไม่อยู่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี อย่าพลาดนะครับทักทายป๋าเจมมาได้ที่ ไลน์ แอด เจ เอ เอ็ม แปด แปด เดี๋ยวป๋าเจมจะพาเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ให้นะฮะถ้าไม่เชื่อทดลองทักป๋าเจมมาฮะป๋าเจมดึงเข้าแล้วไปดูกันว่าจะบวกหรือไม่บวกไม่ได้โม้อ่ะเรามาดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับคู่สุดท้ายจะเป็นการพบของโรเซนบอร์กกับไวกิ้งฮะคู่นี้จะเตะกันตอนสามทุ่มตรงบ้านเราครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูสถิติของเขาทั้งคู่กันเลยฮะสิบนัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมาโรเซนบอร์กชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปห้าบอกว่าไวกิ้งเหนือกว่านิดนึงไม่เยอะมากครับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปีนี้ก็โอ้โหไวกิ้งอยู่อันดับหนึ่งฮะโรเซนบอร์กอยู่อันดับสามไม่ธรรมดาจริงๆครับคู่นี้เป็นมวยถูกคู่ถูกเวลาจริงๆฮะโดยนัดล่าสุดไวกิ้งก็ชนะในเกมกระชับมิตรไป สามสอง ครับส่วนในลีกเป็นบอลบ้านใครบ้านมันสองนัดฮะทีนี้เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านกันบ้างครับห้านัดโดยรวมของโรเซนบอร์กนะฮะชนะไปเพียงแค่หนึ่งเสมอสองแพ้สองต้องบอกว่าฟอร์มของโรเซนบอร์กค่อนข้าง drop ลงพอสมควรฮะโดยนัดล่าสุดนั้นเสมอชาร์ปบอกในเกมบอลถ้วยไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเกมในลีกฮะไปเยือนคริสเตียนซุน บี เค แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสี่เปิดบ้านเสมอออสโลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ไปเยือนเฟรดริกสตัดชนะมาสองประตูต่อศูนย์ส่วนเกมในบ้านของเขาเป็นยังไงกันบ้างฮะมาชมกันห้านัดครับชนะสองเสมอสามค่อนข้างโอเคครับและยังไม่แพ้ใครในเกมในบ้านนะครับโดยนัดล่าสุดนั้นอ่าในลีกนะฮะชนะออสโลไป หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านชนะฮาวเกซูนไป หนึ่งศูนย์ ชนะไบรน์ไปสามประตูต่อศูนย์ต้องบอกว่าในบ้านค่อนข้างไว้ใจได้ครับยังไม่แพ้ใครในห้านัดสุดท้ายนะครับ ส่วนผู้มาเยือนเป็นยังไง ห้า นัดโดยรวมครับ โอ้โห ไม่ต้องพูด ห้า นัดนะ อันนี้อยากให้เห็นนำเสนอตรงนี้ ขอเป็น สิบ นัดเลยดีกว่า สิบ นัดครับ ยังไม่แพ้ใครเลยฮะ ไวกิ้ง ชนะไปถึง เก้า เสมอ หนึ่ง เนี่ยฮะ ยังไม่แพ้ใครเลยนะ เกมโดยรวม โอ้ดูดิแดงแพดเลย เนี่ย ชนะรวดเลยอ่ะ มีเสมอเกมเดียวเอง เสมอช้าบอกไปเมื่อเดือนห้านะฮะ ต้องบอกว่า <laughs> สองสาม เดือนที่ผ่านมานี่ ไวกิ้งชนะทุกแมตช์ครับ อันตรายจริงๆ ใครมาเจอชั่วโมงนี้ ส่วนเกมเยือนของเขา โห ห้านัดแดงแพทเอาดูสิบนัดบ้าง โอ้โห สิบ นัดชนะ สิบ นัดติดเลย คุณผู้ชม ดูดิฮะ ชนะอาเลซุน หนึ่งศูนย์ ชนะโมด้วย หนึ่ง ชนะโพโดกิม สี่สอง โพโดกิมนี่ไม่ธรรมดานะ โพโดกิมนี่ไปเตะ อ่า บอล ถ้าจะไม่ผิดเป็นบอลยูโรป้า เข้ารอบลึกๆเลยอ่ะ โคตรน่ากลัว ชนะคริสเตียนซุน บี เค ไป หนึ่งศูนย์ โห ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดถึงชื่อทีมแล้ว พูดแล้วเดี๋ยวน้ำลายแห้งปาก สิบ นัดเต็มเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ สิบ สิบ อื้อหือ นิ้ว นิ้วล็อกแล้วดูดิฮะ อ่ะ เรามาดูตารางคะแนนของเขากันบ้างฮะ โอ้ เจ้าบ้านครับ อยู่อันดับสาม แข่งน้อย แข่งน้อยกว่าหนึ่งนะฮะ แข่ง สิบสอง ชนะ หก เสมอ สี่ แพ้ สอง ยิง สิบสี่ เสีย สิบเอ็ด คะแนนรวมอยู่ ยี่สิบสอง ส่วนเจ้าบ้านครับ อ่า สั่งผู้ไปเยือนครับ ไวกิ้งแข่ง สิบสาม ชนะ สิบ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ยิง สามสิบเจ็ด เสีย สิบหก แต้มอยู่ที่ สามสิบสอง อยากให้ดูตรงนี้ฮะ โอ้โห ยิงเยอะสุดในลีกเลยอะ เจ้าพระคุณลุนช่อง ไม่รู้ลง สิบสอง สิบสาม ตัวหรือเปล่านะฮะ โอ้ ปีนี้ไวกิ้งน่ากลัวจริงๆ ไวกิ้งซิ่งเลยวันนี้ ทีนี้เรามาดูทิศทางของน้ำกันบ้างครับ ราคาเปิดมานะฮะ เจ้าบ้านต่อเสมอราคาแรก โรเซนบอกต่อเสมอขาว แล้วก็มีราคาที่สองต่อปอลบห้านะฮะ เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นราคาปอจะต่อปอลบห้า น้ำจะอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่ถ้าเป็นราคาเสมอ เห็นไหมราคาเสมอนี้ น้ำจะอยู่ฝั่งเจ้าบ้านครับ อ่ะ เรามาดูกันบ้าง ว่าตอนนี้น้ำจะไปทางไหนบ้าง ราคาสดณวันนี้ณตอนนี้ครับ ราคาปอไม่มีแล้วฮะ เหลือแต่ราคาเสมออย่างเดียวเลยครับ เสมอทุกสำนักออกมาเหมือนกันหมดครับ เสมอขาว ตอนนี้โรเซนบอกต่อเสมอขาวเท่านั้นเองครับ ตอนนี้ ก็ถือว่าไม่ได้ไหลครับ แค่เปลี่ยนราคาต่อจากปอมาเป็นเนี่ย ตรงนี้ฮะ เปลี่ยนจากราคาปอมาเป็นเสมอนั่นเอง แค่นั้นเองครับ แต่น้ำยังค่อนข้างถือว่านิ่งอยู่ครับ ส่วนเรทราคาหน้างานเป็นยัง ยังไงฮะ มาดูกัน อ้าว ถูกต้องฮะ โรเซนบอก ตอนนี้ต่ออยู่เสมอ ขาว หรือจะเป็น อ่า ลบสิบ ก็ ก็ว่าได้ครับ เอาอย่างนี้มันมีสองเรท แล้วก็มีราคาใครต่อใครรอง เช่นกัน อันนี้อย่างเงี้ย ใคร เขาเรียกว่าใครต่อใครรอง ก็มีโรเซนบอกต่อ แล้วก็มีไวกิ้งต่อฮะ นั่นแปลว่าค่อนข้างเป็นบอลเหมือนยักษ์ใหญ่ฟัด ฟัดกันเองอะฮะ พูดอย่างนั้นดีกว่า ที่โรเซนบอกต่อเสมอก็เพราะว่าเป็นในบ้านของโรเซนบอกนั่นเองฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นในบ้านของไวกิ้ง เชื่อว่าวันนี้ไวกิ้งน่าจะต้องต่ออย่างน้อยครึ่งลูกเป็นอย่างต่ำ แน่ๆครับ จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ ป๋าเจมส์คาดว่า head to head ที่พบกันมาเนี่ย โรเซนบอก สู้แพ้ แพ้ไวกิ้งกิ๊กหนึ่ง แล้วก็ฟอร์มของโรเซนบอกนั้นไม่ ไม่สู้ดีเลย ไวกิ้งนี่โหโคตร ขออภัยนะ โคตรพ่อโคตรแม่เก่งอ่ะช่วงเนี้ย สิบนัดชนะรวดเลยอ่ะ เกมเยือนนะฮะ ฟอร์มโดยรวม เก้า นัดชนะเสมอหนึ่ง โอ้โห น่ากลัวจริงๆ ตอนนี้เผลอๆเจอกับแมนยู เจอกับบอลอังกฤษนี่ไม่น่ากลัว อ่า ไม่กลัวนะฮะเนี่ย ล้อเล่นนะฮะ เทียบเปรียบเทียบให้ฟังกันเฉยๆ แต่ว่าทิศทางของการไหลของน้ำมันต้องยังบอกไม่ได้ครับ แต่วันนี้ป๋าเจมส์สรุปให้ฟังจาก อ่า ประวัติแล้วก็ฟอร์มการเล่น แล้วก็เรทราคาหน้างานตรงนี้ฮะ เรทราคาหน้างานอย่างนี้ ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ โรเซนบอกแค่ได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านนั่นเองฮะ โอ้ คู่นี้ วิเคราะห์ยากครับ อันนี้ต้อง ต้องใช้ความรู้สึกแล้วก็ฟอร์มการเล่นล้วนๆเลยฮะ แต่ว่าป๋าเจวิเคราะห์ว่าไวกิ้งวันนี้จะบุกมาไม่แพ้อย่างน้อยครับ จ่าฝูงจะยอมแพ้โรเซนบอกคงลำบากฮะ คู่นี้เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนไม้ ไม้เมื่อไม้เมากันด้วย แล้วที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นบอลเจ้าบ้าน แต่ปีนี้ฮะไวกิ้งซิ่งจริงๆครับ ป๋าเจมส์สรุปให้ฟังอย่างนี้ครับ ป๋าเจมส์ขอให้เน้นๆจัดหนักไปที่ไวกิ้งครับ ลองเสมอ ขาวไปเลย รับรองกินเต็มแน่นอนฮะ ไม่มีเสีย เติมนิดนึงฮะ สายตกกุ้งวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจครับ ถ้าใครยังไม่นอนนะฮะ ราคานี้น่าเป็นไปได้ฮะ รอใส่ตอนไลฟ์สดดีกว่าครับ รอให้มันลงมาเหลือ อ่า ราคานี้ก็ได้ ขอให้น้ำมันไหลไปเต็มนิดนึง ไหลไปสัก เก้า เก้ากว่าๆฮะ ถ้ารอได้นะ ยังไม่ยิงกันก่อนนะ รับรองถ้ามาเร็วคู่นี้สี่เกินสี่ลูกแน่นอนครับ ประวัตินี้อย่างต่ำสามเลยอะ น้อยมากที่จะสองลูก ลูกหนึ่งน้อยมากๆครับ แล้วปีนี้ไวกิ้งยิงเยอะจริงๆ อย่างที่บอก โอ้โห เผลอๆยิงเกินเท่านึงของทีมบวยด้วยอ่ะ ใครคิดเห็นยังไงกันบ้างฮะ ชอบโรเซนบอกกดหนึ่ง ชอบไวกิ้ง ก็ไม่ใช่ครับ ขออภัย ชอบโรเซนบอกกดห้าครับ ชอบไวกิ้งกดหก คู่สุดท้ายแล้วฮะ ใครยังไม่อยู่ในไลน์กลุ่ม วี ไอ พี ทักทายป๋าเจมาได้นะครับ หรือใครอยากจะได้ทีเด็ดเพิ่มเติมทักทายป๋าเจมาได้ครับ ที่ ไลน์ แอด เจ เอ เอ็ม แปดแปด ถ้าต้องการมากกว่าคู่ที่ป๋าเจมวิเคราะห์สามคู่นี้ ทักทายป๋าเจมาได้ฮะ หรือกดลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์มาได้เช่นกันครับอ้าวก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามชมช่องป๋าเจมบอลเพลิงเอาไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดของดีทีเด็ดและเป็นกำลังใจให้ป๋าเจมในการทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้ทุกๆวันครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีเฮงๆทุกท่านนะครับ